สวัสดีค่ะ ชาวราศีกุมภ์นะคะ หรือผู้ที่เกิดวันที่ 21 มกราคมถึง 19 กุมภาพันธ์ค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปดูดวงความรักความสัมพันธ์นะคะ ประจำเดือนกรกฎาคม เรื่องราวที่เปิดออกมานะคะ อาจจะตรงหรือไม่ตรงกับคุณก็ได้นะคะ ก็ให้ใช้วิจารณญาณเนาะ ถ้าชอบฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะเริ่มกันที่คนโสดนะคะสำหรับคนโสดมีชาวราศีกรกฎ ชาวราศีเมษ ชาวราศีพฤษภนะคะ หรือใครก็ได้นะคะ เข้ามาในความสัมพันธ์ แต่ระวังนิดนึงนะคะ บางทีแล้วคุณอาจจะไม่รู้ว่าคุณกำลังเข้าไปอยู่ในรักแบบรักสามเศร้าอ่ะ คือคุณอาจจะไปชอบใครบางคนที่เขามีแฟนอยู่แล้ว โดยที่เราไม่รู้ก็เป็นไปได้นะคะ บางทีคนคนนั้นเขาอาจจะยังไม่ได้เล่นด้วยกับคุณหรอกค่ะ หรือยังไม่ได้สนใจอะไรกับคุณสักเท่าไหร่ แต่เขาคุยด้วยได้ โดยที่เขาอาจจะยังไม่รู้ว่าคุณคิดอะไรกับเขานะคะ ไม่ได้แกล้งโง่นะ แต่ว่าเขาไม่ได้คิดจริงๆ บางทีอาจจะหมายถึงคุณไปชอบใครบางคนที่เขาคือเพื่อนของคุณเองอะ หรือคนที่ไม่ได้สนิทมากขนาดนั้น แต่คุณไม่รู้ว่าเขามีคนที่ชอบอยู่แล้วนะคะ ไพ่มี The Hierophant ค่ะ มี 3 ดาบ ตุ๊กมีความรู้สึกว่าคุณกำลังไปยุ่งหรือเกี่ยวพันกับคนที่มีคู่นะคะ อยากให้ระวังสักนิดนึง มีชาวราศีสิงห์เข้ามาด้วยค่ะ ใครบางคนคนนี้เขาไม่ได้เป็นคนที่ง่ายๆกับใครก็ได้นะคะ อยากให้ระวังตัวสักนิดนึง มันอาจจะเป็นอะไรที่เจอข้อความตีกลับหรือเจอเรื่องราวตีกลับที่ไม่ได้ดีหาเราสักเท่าไหร่ค่ะ แต่ไพ่เป็นไพ่ของคนที่แอบชอบค่ะ หรือถ้าสลับกันเนี่ย ถ้า เขาเป็นคนเข้ามาก็หมายถึงตัวเขาเองนะคะ ยังไม่ได้หมดพันธะกับใครบางคน ก็คือเป็นคนที่ยังที่มีคู่อยู่ค่ะ เป็นคนที่มีคู่อยู่เข้ามาหาเรานะคะ แต่ไม่ได้หวังอะไรจากเรานะ ไม่ได้หวังว่าเราจะต้องเป็นแฟนหรืออะไร แต่ว่าแค่อยากเข้ามาแบบเล่นๆนะคะ ไม่จริงจังสักเท่าไหร่นะคะ ตุ๊กขอดูแนวโน้มหน่อยนะคะ เพราะว่าดูแล้วเหมือนชาวราศีกุมเนี่ยจะชอบคนคนนี้มากมากๆ ขอดูแนวโน้มหน่อยค่ะ แนวโน้มคนโสด ให้มัน7ถ้วยค่ะ 7ไม้เท้า คิดเยอะ คิดมาก คิดมาย ผูกพัน คุยกันแป๊บเดียวก็รู้สึกผูกพัน ไพ่เป็น Temperance ค่ะ เรียกว่าความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนยังไม่ได้เลยนะคะ ไพ่เป็น Page of Wands ค่ะ เขาเข้ามา เขาคุยดี อะไรดีทุกอย่าง แต่อยู่ดีก็หายไปอย่างรวดเร็วเหมือนกัน ไพ่หมายถึงตัวคุณเองนะคะ แบบคิดเยอะ คิดหลายอย่าง โอ้ย อย่างงู้น อย่างนั้น อย่างนี้ แต่ว่าจริงๆแล้วมันไม่เป็นไปตามที่คิดนะคะ ขอดู ตัวเขาแล้วกันคนที่จะเข้ามานะ ลองดูซิ ไพ่มี The Sun ค่ะ ไพ่มี5เหรียญเป็น The Devil มีชาวราศีมังกรค่ะ ตุ๊กคิดว่าคาดหวังอะไรกับเขาไม่ได้นะคะ เพราะตัวเขาเองแค่คนเหงาที่เข้ามาคุยแล้วก็จบไป ไม่ได้สนใจ ไม่ได้อะไรนะคะ ไพ่บอกว่าเป็นอะไรที่เป็นคนที่ จะเรียกว่าจับความอะไรก็ไม่ได้อะคือเรียกว่าเป็นคนที่อยู่ในความสัมพันธ์ หรือเป็นคนที่ รู้จักยังไม่ได้เลยอะ เหมือนเข้ามาเร็วมาก แล้วก็จบเร็วมากนะคะ อย่างนั้นขอดูบทสรุปนะคะ เป็นไปได้ว่าอาจจะเป็นชาวต่างชาตินะคะไพ่ขึ้นมาสำหรับใครที่มีชาวต่างชาติขึ้นมาให้ระวังละกันนะเพราะเหมือนประมาณว่าเขาเป็นพวกแบบโลกทั้งใบอ่ะคือ เป็นโลกของเขาคนเดียวอ่ะเขาก็คิดของเขาอยู่คนเดียวเหมือนกันคือเข้ามาเขาก็ไม่ได้ใส่ใจไม่ได้สนใจอะไรนะคะตัวคุณเองเหมือนอยู่ดีๆจะโดนเทโดยไม่รู้ตัวนะคะคนคนนี้มีตัวเลือกมากมายค่ะแล้วก็เป็นอะไรที่พูดไม่จริงหรือเป็นคนที่ ลักษณะไม่ค่อยตรงกับสิ่งที่ตัวเองกำลังพูดออกมานะคะคือ ในข้อความอาจจะเป็นคนที่ดีพูดดีกับคุณแต่ว่าจริงๆแล้วอาจจะเป็นคนที่ไม่ได้คิดดีสักเท่าไหร่นะคะ ขอดูไพ่ Romance Angel หน่อยค่ะ Attraction ค่ะ This could be the one free yourself สุดท้ายก็ไม่ได้อยู่ดีนะคะ เหมือนไพ่ของคุณเหมือนจะเจอใครบางคนที่คุณรู้สึกว่าโอ้โหฉันชอบเหลือเกิน เขามีแรงดึงดูดอะไรบางอย่าง โปรไฟล์เขาหรือรูปร่างลักษณะหรืออะไรที่มันทำให้เรารู้สึกว่าเราสามารถจินตนาการไปได้นะคะ แต่สุดท้ายมันก็เป็นเพียงแค่จินตนาการค่ะ มันจะจบลงอย่างรวดเร็วค่ะ ตัวเขาจะทำเหมือนกับว่าคุณคือคนแบบที่เขาหามานานนู่นนี่นั่นอยากศึกษาดูใจ แต่ว่า อยู่ดีๆเขาก็จะเลิกคุยกับคุณไป หรือหายไปจากชีวิตคุณโดยที่เขาไม่ได้บอกลานะคะ เพราะฉะนั้นก็อย่าปล่อยตัวปล่อยใจแล้วกันเนาะ วันที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ ที่เห็นมีชาวราศีเมษ ชาวราศีพฤษภ ชาวราศีสิงห์ มีชาวราศีกรกฎด้วยนะ หรือใครก็ได้นะคะ แต่ไพ่ฝั่งคุณเป็นฝั่งของคนที่มีความรู้สึกยังไม่มั่นใจในตัวเขา หรือรู้สึก ไม่ได้เชิงจะถอยห่าง แต่แค่รู้สึกหน่อยๆในตัวเองอะค่ะ รู้สึกว่าเหมือนไม่อยากจะพยายามทำอะไรแล้ว แล้วก็หลายๆครั้งพยายามชวนหาเรื่องทะเลาะเพื่อให้จบกันไปด้วยซ้ำไปนะคะ ไพ่มี6ถ้วยค่ะ ถ้าชอบเขาก็บอกเขาไปตรงๆ แต่ถ้าเกิดสมมุติว่ามีความรู้สึกว่าชอบเขาแล้ว แต่เขาไม่ชอบเรา ก็เลยอยากจะแบบออกไปเลยดีกว่าจากความสัมพันธ์ ไพ่ของคุณตอนนี้หาที่ปรึกษามากมาย หาคนมากมายที่จะถามว่าควรจะทำยังไงดี ควรจะไปต่อไหม แต่สุดท้ายแล้วมันหาทางออกไม่ได้นะคะ แต่ไพ่ของคุณก็เหมือนเตรียมพร้อม แต่เตรียมพร้อมที่นี้คือเตรียมพร้อมที่จะจากลามากกว่า ส่วนไพ่ของเขาก็เป็นประเภทที่นิ่งเหลือเกิน ไม่ทำอะไรเลยนะคะ แต่ไพ่ของเขารับรู้ว่าคุณรู้สึกดีกับเขา แต่เขาแค่จะอยู่ตรงนี้อยู่เฉยๆ ไม่ได้ทำอะไรนะคะ แล้วเขาก็แค่คือในบางครั้งเวลาคุณทักมา หรือเวลาที่คุณเรียกร้องความสนใจอะไรบางอย่างจากเขาเนี่ย ตุ๊กคิดว่าเขาก็เหมือนเรียกร้องความสนใจได้นะ ก็หันมามองหันมาสนใจหันมาคุยด้วย แต่ว่ามันเป็นการคุยที่น้อยมากอะ เป็นการพูดแบบถามคำตอบคำเนี่ยแหละ มันคือส่วนหนึ่งที่ทำให้คุณตัดสินใจแบบนี้ แต่ไพ่เขามันเป็นไพ่ของคนที่รับรู้ได้ว่า เฮ้ย คนคนนี้ชอบเรานะ แต่ว่า ความรู้สึกของเขาเนี่ยมันเหมือนเขาบอกตัวเองไม่ได้อะค่ะว่าเขาคิดอะไรกับคุณนะ อย่างนั้นขอดูแนวโน้มหน่อยค่ะ แนวโน้มนะคะ ไพ่มีชาวราศีพิจิกมี3ถ้วยมีเดอะมูนค่ะแล้วก็มี4เหรียญคือถ้าอยากได้ก็ต้องเอาใจให้มันเยอะหน่อยอะค่ะเพราะไพ่ของคุณเหมือนคนที่เหนื่อยแล้วกับการทำอะไรบางอย่างมันเหมือนกับว่าเราเป็นเพื่อนกันดีกว่าไหมตุ๊กคิดว่าเดือนนี้มีแนวโน้มในเรื่องของการลดสถานะลงหรือการคุยกันน้อยลงแบบเห็นได้ชัด ไม่ใช่เป็นการเรียกร้องความสนใจแล้วแต่เป็นการที่เริ่มจะปล่อยวางจริงๆนะคะเพราะไพ่เป็นเดอะมูนมีชาวราศีมีนชาวราศี พิจิกนะคะมีไพ่สี่เหรียญอารมณ์เหมือน เราไม่อยากรอคอยอะไรแล้วเพราะเรามีความรู้สึกว่ามันถ้าได้มาตอนนี้มันก็ไม่ได้มีค่าสำหรับแล้วอะเหมือนเราไม่ได้อยากได้แล้วอะนะคะ ขอดูตัวเขานี่หน่อยดีกว่า ขออีกใบ จริงๆเขามองคุณดีมากนะแล้วเขาก็ยังคิดว่าความสัมพันธ์มันยังไปต่อได้อะค่ะแต่ว่า ไพ่เขามีความรู้สึกในบางครั้งคุณอาจจะรีบเกินไปไม่รู้ว่าคนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนคุณคุยกันมานานแค่ไหนนะ แต่มันยังไม่นานพอสำหรับเขาเท่านั้นเองไพ่ของเขามันยังไม่ถึงเวลาที่เขาจะแสดงความรู้สึกหรืออะไรออกไปแต่มันไม่ใช่ว่าเขาไม่อยากมีคอมมิตเมนต์เขาก็อยากมีเหมือนกันแต่ยังไม่ถึงเวลานะคะไพ่ของเขายังบอกว่าคุณยังอดทนไม่ดีพอหรือคุณยังไม่คู่ควรกับเขาประมาณนั้นเลย ขอดูบทสรุปค่ะ บทสรุปนะ ขออีกใบหนึ่งดีกว่าไม่ชัด บทสรุป มีการพูดคุยกันก่อนที่จะจบความสัมพันธ์นะ ตุ๊กคิดว่านะ อาจจะตัวคุณที่หายไปเลย สัก 2-3 วันแล้วสุดท้ายคุณรู้สึกทนไม่ไหวละที่ไม่มีการตอบสนองอะไรจากเขามันกลายเป็นว่าคุณอาจจะส่งข้อความอะไรออกไปเพื่อให้เขารับรู้ว่าเฮ้ยฉันจะหายไปจากชีวิตแกแล้วนะเว้ยคือไม่อยากอยู่ตรงนี้แล้วถามว่าเขาจะทำยังไงตุ๊กคิดว่าช่วงแรกๆเขาจะปล่อยคุณไปนะก็คือยอมรับการตัดสินใจแต่ว่าหลังจากนั้นสักพักเขาจะทำตัวเหมือนเดิมคือมีการทักทายหรืออะไรเหมือนเดิมอะค่ะเหมือนคำพูดของคุณมันไม่ศักดิ์สิทธิ์อะแต่เอ้ยฉันเคารพการตัดสินใจเธอนะแต่ว่า ฉันก็จะพยายามทำตัวเหมือนเดิมนะคะแสดงว่ายังไม่ได้จบกันซะทีเดียวนะ ขอดู Romance Angel หน่อยค่ะ ไพ่ Romance Angel เหมือนเป็นยังไงก็ยังคงจะคงกลับมานะคะ มันเหมือนกับว่าเราพยายามหาอะไรทำเพื่อให้ลืมๆเรื่องนี้ไปนะคะ แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยไพ่บอกว่า คือถ้าเกิดสมมุติคุณเป็นคนที่ยังคุยกับคนคนนี้ไม่ได้ไม่นานอะตุ๊กอยากจะให้คุณทำใจสักนิดนึง แล้วก็ให้เวลามันเป็นเครื่องพิสูจน์อะค่ะ เพราะว่าเขายังมองว่าเวลามันยังไม่เพียงพอในการที่จะมีคอมมิตเมนต์กันอะหรือเขายังมีความไม่มั่นใจในตัวคุณ หรือยังลังเลอะไรบางอย่างอยู่ คือคุณอาจจะไม่มั่นใจในตัวเขาว่าเขาชอบคุณหรือเปล่า แต่เขาอาจจะไม่มั่นใจว่าคุณจะสามารถอยู่กับเขาได้จริงๆหรือเปล่านะคะ เพราะฉะนั้น ไพ่เด็กกำลังจะบอกว่าอย่าเพิ่งตัดสินใจทำอะไรโดยที่เราใช้อารมณ์หรือความรู้สึกของเราบางอย่างเนี่ยมัน ตัดสินใจลงไปอย่างรวดเร็วอะอย่าเพิ่งทำให้ใช้เหตุผลเข้าไปด้วยนะคะ แล้วก็คนคนนี้เนี่ยจริงๆเราพร้อมที่จะพูดคุยเราพร้อมที่จะเปิดใจนะ แต่เขามองว่าคุณเป็นคนที่ประเภทว่าถ้าเขาคุยด้วยเนี่ย คุณน่าจะไม่เข้าใจในสิ่งที่เขาต้องการจะสื่ออะค่ะ ประมาณนี้เลย เพราะฉะนั้นรออีกสักนิดนึงนะคะน่าจะดี อีกคู่นะคะสำหรับชาวราศีกุมภ์อารมณ์น้อยใจค่ะ ใครบางคนอยากอยู่เงียบๆคนเดียว อีกคนนึงพยายามหาคำตอบว่าทำไมถึงอยากอยู่เงียบๆคนเดียวนะคะ คือไม่ปล่อยให้อีกฝ่ายนึงเป็นอิสระนะคะ ตุ๊กคิดว่าน่าจะเป็นตัวคุณนะ มีชาวราศีตุลมีชาวราศีเมถุนค่ะ ที่เข้ามาในความสัมพันธ์ครั้งนี้ มีราศีสิงห์ด้วยนะคะ ไพ่ของใครบางคนที่มีคนนึงเป็นฝ่ายที่พยายามที่จะปล่อยวาง อีกคนนึงพยายามที่อยากจะล่วงรู้ ปัญหาที่เกิดขึ้น แต่ไพ่มันมี King of Cups มี Queen of Cups ขึ้นนะคะ ความรักเนี่ยตุกว่ามันยังคงอยู่เหมือนเดิม มีไพ่ The Lover ด้วย คือทุกๆครั้งที่เวลาเราน้อยใจหรือเราเสียใจเราไม่สบายใจ เขาก็ยังเป็นคนที่จะง้อเราอยู่เสมอค่ะ แต่ว่าง้อในที่นี้เนี่ยหมายถึงเขาก็ขอที่หายใจของเขาบ้าง เขาก็อยากมีพื้นที่ของเขาในการทำอะไรบางอย่าง ช่วงเวลานี้คุณอาจจะพบว่าแฟนของคุณเนี่ยเขาอาจจะเป็นคนปากร้ายหรือพูดจาอะไรที่มันดูเยอะสิ่งไปซะหมดนะ คือจากเขาเป็นคนพูดน้อยๆเนี่ยอาจจะเป็นคนพูดมากขึ้นมาเพราะเขารู้สึกรำคาญและอยากจะระบายอะไรบางอย่างนะคะ ไพ่ของคุณอาจจะต้องระวังสักนิดนึง ระวังในที่นี้หมายถึงระวังความรู้สึกของตัวเองที่บางทีมันอยากได้อะไรจนมากจนเกินไปอะค่ะ มันเลยทำให้อีกฝ่ายหนึ่งรู้สึกรำคาญหงุดหงิด อะไรก็ไม่รู้อะไรแบบนี้นะคะ อย่างนั้นขอดูคำแนะนำหน่อยค่ะ ขอดูแนวโน้มก่อน ตุ๊กขอดูแนวโน้มหน่อยนะคะ มีความสงสัยในเรื่องมือที่3เกิดขึ้น แต่ไพ่มี4ถ้วยมีคนเข้ามาจริงค่ะ แต่ตุ๊กคิดว่ามันน่าจะเป็นสิ่งที่เราคิดไปเอง พอมีไพ่7ดาบขอดู3ไม้เท้านะคะ บางคนนะคะอาจจะไปพบเจออะไรบางอย่างในสื่อโซเชียลแอปพลิเคชันหรืออะไรก็ตามแบบ อาจจะไปเจอแฟนเราในแอปพลิเคชันใดแอปพลิเคชันหนึ่งที่หาคู่ หรืออาจจะไปเจอข้อความบางข้อความที่เรารู้สึกไม่โอเคกับสิ่งที่เขาคุยกับใครบางคนนะคะ แล้วก็เราจะเก็บเอามาคิด คุณมีความรู้สึกว่าเขากำลังมีตัวเลือก เขากำลังอยากจะออกไปจากเราใช่หรือเปล่า คุณสงสัยไปหมดอะตุ๊กคิดว่าคุณสงสัยไปหมด สงสัยจนวางแผน จนจะทำนู่นทำนี่อะ มันถามว่ามันออกแนวฟุ้งซ่านไหม มันก็ประมาณนั้นน่ะนะคะ อย่างนั้นดูตัวเขาดีกว่า อยากรู้ความรู้สึกของเขาที่มีต่อความสัมพันธ์นะคะ ไพ่มีกรกฎ มีพฤษภ มี8ถ้วย มี2เหรียญ มี1ไม้เท้า ตุ๊กคิดว่ามันเป็นการให้บทเรียนมากกว่าค่ะ บางทีเขาอาจจะเบื่อความสัมพันธ์ครั้งนี้ก็ได้นะ บางทีก็อยากจะเลิกหรืออยากจะจบแหละ แต่ว่าก็คงไม่ทำในเร็วๆนี้นะคะ เพราะไพ่เขาพยายาม ประคองสติของตัวเองให้อยู่ในความสัมพันธ์ให้ได้ แล้วก็พยายามที่จะอะลุ่มอล่วยเวลาที่รู้สึกหงุดหงิดใจกับคุณ หรือเวลาพยายามทำตัวเองให้เป็นคนดีอ่ะ เป็นพยายามไม่อยากทำร้ายจิตใจคุณ ขอดูบทสรุปหน่อยค่ะ ไพ่บทสรุปนะคะ ความไม่ไว้ใจเนี่ยมันเป็นบ่อกเกิดของการที่ทำให้เราทะเลาะกันค่ะ มันมีเกณฑ์ที่อยากขอเบรกหรือการที่แบบว่าไม่ได้เจอกันสักระยะหนึ่ง เพราะว่าใครบางคนขอเวลาแบบอยากอยู่ในพื้นที่ส่วนตัวอยากอยู่เงียบๆคนเดียว มีคนกลางเข้ามาไกล่เกลี่ยความสัมพันธ์ให้คุณและเขานะคะ บางคนที่เป็นครอบครัวหมายถึงการมีคนในครอบครัวนี่แหละมาไกล่เกลี่ยอะไรบางอย่างนะคะ ให้คุณสองคนเนี่ยกลับมาคืนดีกัน ตุ๊กคิดว่าไม่รู้สิสำหรับชาวราศีกุมภ์ ตุ๊กมีความรู้สึกว่า ช่วงนี้คุณอาจจะเป็นคนที่ คิดอะไรหลายๆอย่างที่มันนอกกรอบจนเกินไป แล้วก็มีความระแวงใจ มีความไม่สบายใจนะคะ คนที่เคยรู้สึกว่าเราหวานกันทุกวันน่ะ แล้วอยู่ดีๆวันหนึ่งมันไม่หวาน มันไม่เสมอต้นเสมอปลาย คุณอาจจะรู้สึกว่ามันเปลี่ยนไป แต่จริงๆอาจจะไม่ได้เปลี่ยนไปนะคะ ไพ่บอกว่าคุณต้องแสดงความเป็นผู้ใหญ่อะค่ะ ทัศนคติของคุณและเขาตอนนี้มันไม่ตรงกัน มันคิดต่างกัน แล้วมีความเบื่อหน่ายของตัวเขาค่อนข้างสูง มันเลยทำให้เกิดปัญหาขึ้น เพราะฉะนั้นเราอาจจะต้องทำตัวให้เงียบๆบ้าง หรือทำตัวให้เป็นคนที่พยายามที่จะเข้าใจเขา ถ้าเขาอยากอยู่คนเดียวก็คือให้เขาอยู่คนเดียวจริงๆอะนะคะ เกิดขึ้น ไพ่มี Express Your Love มี Calling in Your Soulmate ค่ะ คือตุ๊กคิดว่าเขาตระหนักรู้นะว่า คู่ของเขาคือใคร แฟนของเขาคือใครสามีภรรยาเขาคือใครเขานอกใจไม่ได้แต่แค่ในบางครั้งตุ๊กคิดว่า เขาอาจจะคุยกับใครบางคนแล้วเขารู้สึกว่าคนคนนี้เข้าใจเขามากกว่าคนที่อยู่ตรงหน้านะคะเพราะฉะนั้นคุณอาจจะต้องพยายามปรับตัวเองบางอย่างให้กลายเป็นคนที่เข้าใจเขามากขึ้นนะคะต่อให้เขาจะดีหรือไม่ดียังไงนะคะแต่คุณก็ต้องพยายามเข้าใจในมุมมองของเขาอะนะคะเดือนนี้ประมาณนี้นะคะในเรื่องของความรักค่ะเดือนนี้สำหรับชาวราศีกุมในเรื่องทั่วๆไปนะคะมองเห็นแต่เงินนะตุ๊กคิดว่าคุณอาจจะได้เงินก้อนใหญ่ก็ได้นะคะอาจจะหมายถึงการได้โชคได้ลาภก็ได้หรืออาจจะหมายถึง ได้งานก้อนโตอะไรอย่างเงี้ย ดีสำหรับคนที่ทำฟรีแลนซ์หรือคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวนะคะเพราะหมายถึงว่ามันไม่จำเป็นต้องทำอะไรเพิ่มแล้วแต่ว่าก็ได้เงินเพิ่มมาโดยที่เราเห็นได้ชัดไพ่หมายถึงคุณสามารถเป็นเสาหลักของครอบครัวได้นะคะมีคน support ที่ดีแล้วก็ค่อนข้างอิสระในเรื่องการเงินการงานจะคิดจะทำอะไรเนี่ยได้แรงสนับสนุนแรงช่วยเหลือนะคะแล้วก็สามารถที่จะช่วยเหลือคนอื่นได้ด้วยอันนี้มันเป็นข้อดีตุ๊กคิดว่าความรักของคุณอาจจะไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่แต่ว่าในเรื่องโดยรวมทั่วไปอ่ะมันทำให้เรารู้สึกว่าไม่ได้ไปอิงกับความรักมากจนทำให้เราไม่ได้รู้สึก แย่ไปทั้งหมดของชีวิตอะค่ะเพราะว่าเรื่องดีๆเนี่ยเกิดขึ้นเยอะนะมีชาวราศีธนูหมายถึงแต่ว่าไพ่ของคุณเนี่ยการจะทำอะไรบางอย่างอะตุ๊กคิดว่าคุณต้องชัดเจนนะคะคืออย่าทำอะไรแบบเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเงี้ยคือถ้าจะทำก็ให้ทำเลยเนี่ยมันจะดีที่สุดไพ่ในเรื่องของการต่อยอดทำอะไรใครบางคนทำธุรกิจส่วนตัวอยากทำงานเพิ่มใครทำงานประจำและอยากมีงานเสริมมีได้นะคะแล้วก็สามารถที่จะไม่เปลืองเวลาไม่เสียเวลากับไม่เขาเรียกว่าไม่กินเวลางานประจำหรือไม่กินเวลาธุรกิจประจำของคุณนะคะก็คือค่อนข้างดีไพ่ของคุณเป็นคนที่สามารถคิดได้เลยนะคะว่าอนาคตข้างหน้าจะตั้งโกของชีวิตยังไงหรืออะไรยังไงอย่างเงี้ยค่ะตุ๊กคิดว่าหลังจากนี้ชาวราศีกุมเนี่ยในเรื่องของการงานการเงินหรือเรื่องทั่วๆไปค่อนข้างที่ จะดีมากๆเลยนะแบบดีดีไปเลยอ่ะ แต่ว่า อย่างหนึ่งคือ ถ้ามันดีจริงๆแล้วเนี่ยอย่าเป็นคนลืมตัวนะคะคือถ้าเราได้อะไรในสิ่งที่เราต้องการแล้วเราต้องรู้จักคำว่าให้บ้างค่ะไพ่ของคุณหมายถึงยิ่งให้มากยิ่งได้กลับมากนะคะไม่ได้หมายถึงให้ทำบุญระหว่างผลนะแต่หมายถึงเราทำด้วยใจอ่ะคือถ้าเราเป็นคนช่วยเหลือด้วยใจเพราะเราอยากช่วยอยากทำบุญเพราะเรารู้สึกว่าถ้าเราทำบุญแล้วเราจะรู้สึกดีอย่างเงี้ยคือทำไปเลยไม่ใช่ทำบุญว่าอุ๊ยฉันอยากจะทำบุญ5บาท10บาทเพื่อฉันได้มาเป็นร้อยล้านอะไรเงี้ยคือไม่ได้ให้คิดแบบนั้นนะเพราะฉะนั้นไพ่บอกว่า มันเหมือนกับว่าได้มาแล้วเราก็ต้องรีเทิร์นกลับนะคะเพราะฉะนั้นดวงชาวราศีกุมก็ประมาณนี้นะคะวันนี้ไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะ